นั้นเนี่ยถ้ารถชานเมืองเหลือยี่สิบสองขบวนเนี่ยมันก็จะลดความสำคัญของหัวลำโพงลงไปแล้วขั้นต่อไปที่เขาจะทำคืออะไรฮะเขาก็จะบอกว่า missing link คือรถไฟฟ้าสายสีแดง ที่เขาจะต้องสร้างจากบางซื่อมาที่หัวลำโพง ทำให้จะต้องปิด หัวลำโพง แบบสมบูรณ์เพื่อการก่อสร้าง missing link การที่มีคำสั่งที่จะให้หยุด การเดินรถไฟทางไกลเข้าออกที่หัวลำโพง ในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะว่าต้องคิดว่า อันที่จริงแล้วเนี่ยการที่ รัฐมนตรี รัฐบาลได้ทำสถานีใหม่คือสถานีกลางบางซื่อขึ้นมานั้นเนี่ย ควรที่จะเป็นทางเลือก แต่ไม่ใช่กลายเป็นว่า คุณจะต้องยกเลิก สถานีรถไฟหัวลำโพง ซึ่งใช้การมาเป็นเวลานานแล้วก็อันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะแต่ว่ามันเป็นรถไฟทางไกลที่สามารถเข้ามาถึงใกล้เมืองที่สุด แล้วก็สิ่งที่ดิฉันได้รับคำร้องเรียนนะคะก็คือว่า ประชาชนจำนวนไม่น้อยนะคะที่เขาต้องเดินทางเข้ามา เพื่อที่จะมาหาหมอ เพื่อที่จะมาทำธุระต่างๆที่อยู่ในใจกลางเมืองเพราะนั้นเนี่ยหัวลำโพงเนี่ยเป็นส่วนที่ สะดวกที่สุด พี่น้องประชาชนที่มาจากทางไกล เขาต้องหิ้วสัมภาระทั้งหลายเนี่ยมา ลงที่หัวลำโพงแต่ถ้าเปลี่ยน ว่าต้องไปลงเพียงสถานีกลางบางซื่อเพียงที่เดียว ยังคิดว่ามันสร้างความลำบากให้กับประชาชนมาก ท่านจำได้ไหมคะว่าตอนที่สร้างสนามบินสุวรรณภูมิ รัฐบาลโดยครม.พรรคเดียวกันนี่แหละ ที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมจากพรรคเดียวกัน สั่งให้ปิดดอนเมือง ดอนเมืองตอนนั้นโอ้โห ประมาณร้อยปีนะเก้าสิบเก้าปีนะถูกปิด แล้วก็บอกว่าจะต้องไปใช้ที่ สถานีเอ้ยต้องไปใช้ที่สนามบินสุวรรณภูมิเพียงแห่งเดียว แต่เพียงผ่านมาไม่กี่ปีก็ต้องกลับมาใช้ ดอนเมืองกันใหม่ ซึ่งไม่เคยที่จะ จดจำประสบการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยดิฉันขอตั้งข้อสังเกตเลยนะคะว่า กรณีที่ปิดดอนเมือง ให้ไปใช้สุวรรณภูมิ แล้วก็กลับมาใช้ดอนเมืองอีกเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การบินไทยซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นการบินของชาติ ถูกเบียดออกไปจากดอนเมือง ไปใช้แค่ที่สุวรรณภูมิเพียงที่เดียว กลายเป็นว่าสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นพื้นที่ของบริษัทการบินแบบ low cost ทั้งหมด ซึ่งอันนี้เนี่ยลองไปดูเลยนะคะว่าสนามบินไอ้สายการบิน low cost เนี่ยใครเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในประเทศเราในเวลานี้ คือการที่นักการเมืองและกลุ่มทุน สมคบกันที่จะเข้ามายึดครองกิจการที่เป็นสาธารณูปโภคของรัฐวิสาหกิจ กลุ่มที่เป็นนักเขาเรียกว่ากลุ่มทุนทั้งหลายนะคะ เขามีความคิดอยู่เสมอว่า รัฐวิสาหกิจห้าสิบหกแห่งเนี่ย ที่มีทรัพย์สินสะสมอยู่ ประมาณสิบห้าล้านล้านนะฮะ เป็นการใช้ทรัพยากรที่ไม่คุ้มค่า เพราะว่ามีการสะสม กำไรหรือรายได้น้อยมาก แต่อันที่จริงต้องบอกว่ารัฐวิสาหกิจห้าสิบหกแห่งนั้นเนี่ย พันธกิจของรัฐวิสาหกิจก็คือการให้บริการสาธารณูปโภคสาธารณูปการเพื่อประชาชนในราคาที่ประชาชนเข้าถึงได้ และไม่เป็นภาระ แต่ปรากฏว่ากลุ่มทุนเนี่ยที่เขามักจะมาพูดโดยใช้คำพูด ที่เป็นคำพูดเดียวกับ รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีแทชเชอร์ของอังกฤษ ที่บอกว่า State own is nobody own nobody own is nobody care แปลว่าอะไรฮะแปลว่าทรัพย์สินของรัฐ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีใครเป็นเจ้าของ ก็ไม่มีใครดูแล อันนี้แหละเป็นสิ่งที่กลุ่มทุนเนี่ยต้องการเข้ามาดูแลอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่กลุ่มทุน จับมือกับนักการเมืองเป็นเรื่องปกตินะคะ เราเคยเราเพิ่งจะเห็นเรื่องกรณี อธิบดีกรมป่าไม้รับสวย ซื้อตำแหน่ง นะคะ แต่สิ่งที่เราต้องมองต่อไปว่าเวลานี้เนี่ยประเทศเราเนี่ย การทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นในทุกหย่อมหญ้า แล้วสิ่งที่เป็นธุรกิจการเมืองที่สำคัญก็คือ การที่กลุ่มทุนสนับสนุนเงินให้กับพรรคการเมืองเพื่อเข้าสู่อำนาจ เมื่อเข้าสู่อำนาจได้ พรรคการเมืองก็จะต้องตอบแทนให้กับกลุ่มทุนที่เป็นผู้สนับสนุนทุนใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ จับมือกันเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามาล้วงไส้ ของ รัฐวิสาหกิจโดยเฉพาะรัฐวิสาหกิจที่เป็นสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาการเดินทางทั้งหลายเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนมาก กรณีรถไฟก็เป็นกรณีที่เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าการที่ มี สถานี สถานีกลางบางซื่อเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นว่าคุณจะต้อง ยกเลิกรถไฟทางไกลมาที่หัวลำโพงใช่ไหม แต่เป็นเพราะว่าเขาเห็นว่าถ้ายังเปิดสถานีหัวลำโพงอยู่คนก็จะไม่ไปลงที่บางซื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การบริหารเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากเผด็จการอำนาจนิยม คือวิธีการบีบให้ประชาชนไม่มีทางเลือก คุณมีทางเลือกเพียงทางเดียว ที่ฉันเสนอให้คุณคือคุณต้องไปลงคุณต้องไปขึ้นลงที่บางซื่อไม่ว่าคุณจะลำบากขนาดไหนฉันไม่สนใจ เพราะ ฉันมุ่งเป้าในสิ่งที่ฉันต้องการจะได้ สิ่งที่เขาจะเกิดขึ้นดิฉันขอ ตั้งสมมติฐานจากกรณีข้อมูลต่างๆนะคะ ข้อที่หนึ่ง เมื่อปีหกสี่อย่างที่คุณสุวิทย์พูดนะคะว่าเขาต้องการที่จะ เลิก เขาต้องการที่จะยกเลิก หัวลำโพงอยู่แล้ว เราจัดการ อภิปรายกันแล้วก็รณรงค์กันอย่างอย่างแข็งขันในวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทำให้ ทำให้เขาต้องเลื่อนออกไปแต่ก่อนที่เขาจะยกยกเลิกเนี่ยสิ่งที่แพลมออกมาคืออะไรฮะ เขาต้องการทำพื้นที่ของ หัวลำโพงเป็นมิกยูสของเจ้าสัว อันนี้แสดงว่าอะไรคะแสดงว่าการขับ รถไฟไทยออกไปจากหัวลำโพง เป็นกระบวนการที่ค่อยๆเริ่มต้นนะฮะค่อยๆเริ่มต้นโดยการที่ไม่ให้รถไฟทางไกลเข้ามาที่หัวลำโพง เป็นการลดความสำคัญของสถานีหัวลำโพง แล้วก็ให้เพียงแค่ รถชานเมืองประมาณยี่สิบสองขบวนใช่ไหมฮะ เข้ามาแต่ก็มีการออกข้อมูลนะคะว่ายี่สิบสองขบวนของ รถไฟชานเมือง มีผู้โดยสารเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งน้อยมาก เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาสามารถตัดรถไฟทางไกลออกไปได้หกสิบหกขบวน เหลือเพียงแค่ สี่สิบสองขบวน ห้าสิบสอง ห้าสิบสองขบวนของรถไฟทางไกลให้เหลือประมาณยี่สิบสองขบวนของรถชานเมือง รถชานเมืองนี่ยี่สิบสองขบวนใช่ไหมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารถชานเมืองเหลือยี่สิบสองขบวนเนี่ยมันก็จะลดความสำคัญของหัวลำโพงลงไปแล้วขั้นต่อไปที่เขาจะทำคืออะไรฮะเขาก็จะบอกว่า missing link คือรถไฟฟ้าสายสีแดง ที่เขาจะต้องสร้างจากบางซื่อมาที่หัวลำโพง ทำให้จะต้องปิด หัวลำโพง แบบสมบูรณ์เพื่อการก่อสร้าง missing link เพราะฉะนั้นเนี่ยรถไฟชานเมืองก็จะมาเข้าออกหัวลำโพงไม่ได้เช่นเดียวกัน เมื่อมีการปิดหัวลำโพง อย่างสมบูรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคืออะไร พื้นที่หัวลำโพงนะตามพื้นที่ผังเมืองนะคะมันเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินคือพื้นที่ของหน่วยราชการและพื้นที่ที่เป็นสาธารณูปโภค เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณปิดการเดินรถไฟ ทั้งหมด คุณก็จะสามารถไปเปลี่ยนสีของผังเมืองจากสีน้ำเงินมาเป็นสีแดงซึ่งเป็นพื้นที่พาณิชยกรรมเพราะฉะนั้นพื้นที่พาณิชยกรรมก็คืออะไรคุณก็สามารถที่จะให้เจ้าสัวมาทำ mixed use ดังที่เราได้เห็นทัศนอุจจานะฮะผัง การใช้พื้นที่ห้าโซนของหัวลำโพงมีตึกแท่งตึกสูงโดเดขึ้นมาเนี่ยนะคะให้เราเห็นเนี่ยเป็นประจักษ์พยานว่าอันนั้นได้ออกแบบและได้เผยแพร่ออกมาแล้ว แล้วก็ความคิดที่จะให้ทำ mixed use เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เผยแพร่ออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเป็นไปได้ว่าอันนี้คือขั้นตอนของการเบียดขับรฟท.ให้ออกไปจากหัวลำโพง แล้วก็ต่อไปก็คืออะไรฮะ missing link คือสายสีแดง รัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคมก็กำลังจะให้เอกชนมาประมูล นะฮะมาประมูลเดินรถ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ รถไฟฟ้าสายสีแดง ที่จะเดินที่จะสร้างเข้ามาที่หัวลำโพงก็คือการเพิ่มมูลค่าให้กับพื้นที่ที่เป็น mixed use ของเจ้าสัวรายใดรายหนึ่งที่สนับสนุนพรรคการเมืองพรรคใดๆคนนั้นน่ะที่ทั้งขับ ทั้งขับ ดอนเมืองให้ออกไป ขับการบินไทยให้ออกไปจากดอนเมืองและตอนนี้กำลังเดินหน้าจะขับ รฟท.ให้ออกไปจากหัวลำโพง เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนเนี่ยไม่ได้สนใจรับรู้ดิฉันนึกถึงนิทานเรื่องหนึ่งนะฮะว่า นายพราน คนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถในการจับสัตว์ได้มากนะแต่ปรากฏมีหมูป่าอยู่ฝูงหนึ่งเป็นหมูที่จับยากมาก เพราะว่าไม่เคยที่จะถูกจับได้ปรากฏว่ามีนายพรานที่บอกว่าฉันจะจับไอ้หมูป่าไอ้กลุ่มนี้แหละ นะสิ่งที่เขาทำคืออะไรเขาก็จะเอา ข้าวโพดเอามันสำปะหลังมาวางทิ้งไว้ที่ชายป่าทุกวัน ตอนแรกหมูก็ไม่มากินนะคะ แต่ผ่านไปเวลาไม่นานหมูก็จะมากินเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็เริ่มจะคุ้นเคยกับไอ้นายพรานที่มันเอามันสำปะหลังเอาข้าวโพดมาวางไว้ให้ แต่หลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งนายพรานนั้นก็เอาข้าวโพดมาทิ้งไว้ให้แล้วก็ปักไม้ จุดนั้นจุดนี้จุดนั้นจุดนี้เนี่ยนะไอ้หมูป่ามันก็ไม่รู้หรอกว่าอีนายพรานเนี่ยนะมันเอาไม้มาปักไว้เพื่ออะไร แต่ปรากฏกว่ามันจะรู้ตัวมันเพลินกินข้าวโพดและมันสำปะหลังไปพอมันเงยหน้าขึ้นมาไอ้ไม้ที่มันปักเอาไว้เนี่ยนะที่โน่นนั่นที่นี่เนี่ยกลายเป็นคอกที่ล้อมหมูป่าเอาไว้อันนี้เป็นนิทานที่เตือนใจคนไทยนะคะว่าเวลานี้เนี่ยเรากำลังเป็นหมูป่าที่กลุ่มทุนและนักการเมืองเนี่ยกำลังจะล้อมจับพวกเราโดยการเข้ามายึดกิจการที่เป็นกิจการสาธารณูปโภคที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนคนไทยแล้วเวลานี้ไม่ใช่เพียงแค่กรณีรถไฟ หรือสนามบินดอนเมืองเวลานี้ไปทุกหย่อมย่านะคะเดี๋ยวจะมีเรื่องกรณีเรื่อง ค่าไฟแพงนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่างที่สำคัญว่าเวลานี้ประชาชนกำลังถูกลุมกินโต๊ะจากนักการเมืองบวกกลุ่มทุนที่สนับสนุนให้เขาเข้าสู่อำนาจค่ะขอบคุณค่ะ